น้ำป้านหันมานี่ น้ำป้าน หันมานี่เร็ว อย่าตีน้ำปั่นถ้าไม่ขอถ่ายรูปนิดเดียวเองเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
50 บาทนะ
เออ มาเสิร์ฟแล้วครับคุณผู้หญิงครับน้ำโมปั่นสั่งแล้วนะเดี๋ยวเขามาส่ง
เย่ เออเท่าไหร่อ่ะ
200
เลี้ยงด้วยใช่ปะ
ไม่
เฮ้ยของเราอย่ามั่วได้ปะ
โทษโทษนึกว่าน้ำซุปข้าวมันไก่
ไม่รู้เรื่องเลย อร่อยใช่ปะล่ะร้านเนี้ยโคตรเด็ด เมื่อวานเราเพิ่งมากินเอง
ก็ได้อยู่นะ รู้สึกว่าร้านนู้นอร่อยกว่า
มันแพงด้วยใช่ปะล่ะตั้ง50เนี่ย
อืมไก่แม่งนุ่มหมดเลย นะครับ เออ หมานู้นดิ แม่งแก่แบบดูหมดเรี่ยวหมดแรงหมายเลยแม่งป่วยป่าวะ
มันน่าสงสารจะตายหมาตัวนั้นอะ
ทำไมอ่ะมันมีสามขาเหรอ
ไม่ใช่ ก็วันนั้นอะเราเดินอยู่ เราก็เดินอยู่กับแบบเจ้าของร้านข้าวมันไก่อะใช่ปะอืมแล้วทีเนี้ยหมาตัวนั้นอะอยู่ดีๆอะก็หยุดเดินตรงหน้าเราอะ
อืม
เราก็แบบเลิกลากอะทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะเดินไปทางไหนอะเรากลัวมันกัดอะ
อุ้ย
อืมแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆอะเขาก็เดินไปตีมันเลยอะแล้วแบบ เออแล้วก็บอกว่าแบบให้มันหลีกไปอย่างเงี้ย
หมาเป็นไรปะเนี่ย
หมามันก็ร้องเองแล้วก็วิ่งหนีไปเลยอะ
ร้องไงนะ
ร้องเองเธอ มันน่าสงสารนะเออเขาไม่ควรทำอย่างนั้นเลยอะแล้วแถมยังบอกอีกว่าหมาตัวเนี้ยคดีเยอะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปตีขนาดนั้นเลยป่ะ
จริงจังไปวะเนี่ย
ไม่มันก็ไม่สมควรอยู่ดีอะอย่างนั้นน่ะวิธีอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
เอางี้ไหม วันหลังอะเธอไปตบเขาเลย เจ้าของร้านข้าวมันไก่อะแล้วเธอก็บอกเขา เขาได้รู้สึกเหมือนที่หมารู้สึก
โหพูดงี้ก็โดนอะดิ
หมาโดน
เราเนี่ยแหละ
เฮ้ยเธอดูตัวนั้นดิเขาตะลากเลย
เราใส่ตาสั้น
พันธุ์อะไรวะน่ารักได้ขนาดเนี้ย
บูลด็อก
บูลด็อกบ้าตัวแค่นี้เอง
เธอบูลด็อก
เธอ ขี้ว่ะหมาขี้ว่ะ
แล้วไงหรืออยากกิน
ไปกิน ดูดิเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย
เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวหรอเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวหรอ
อี
กินไหมกินกินไหม
ไม่เอาไม่กินบ้าเหรอ
เราเนี่ยกิน
เออเธอ
หึ
แล้วว่าถ้าเจ้าของหมามาเก็บขี้อะ หมาตัวมีสิทธิ์โดนตัวเมื่อกี้แน่เลย
เออนั่นดิขนาดตัวนั้นนะไม่ได้ทำอะไรเลยยังโดนพี่อ้วนเล่นงานเลย นี่ขี้เลย มีหวัง
นั่นดิ เชี่ยแต่แอบอยากให้คนมันเหยียบว่ะ
ใส่ไม่ดีเธออะรอหัวเราะคนอื่นเขาใช่ไหม
เชี่ย
หึ เธอไปขำคนอื่นเขานิสัยไม่ดี
กลิ่นขี้ลอยมาโคตรไกล เออเพราะว่าเจ้าของร้านจะรู้ไหมว่าหมามันขี้ไว้
อืมเดี๋ยวเขาก็คงมาเก็บมั้ง อิ่มแล้วเนี่ย
ไปไปกันดีกว่าเรา เออเธอเพราะว่าเรียกเขามาเก็บตอนที่หมาจะรู้ไหม
ที่ห้องก็ได้มั้ง
เฮียหมามันขี้นะเนี่ย ทำไงอ่ะ โอ้โห